Feedback จากที่บ้านอะไรเงี้ยเหมือนตบหน้าเราเลยว่ามุกอะชีวิตอะเป็นแบบเนี้ยนานแล้วหรือยัง แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเป็นปีจนแบบว่าเงินที่ยืมมาใกล้หมดแล้ว แล้วเราก็ต้องจ่ายหนี้ด้วย ได้เข้าสู่วงการอสังหากว่าจะปิดเคสแรกที่ได้ค่าคอมมิชชั่นแบบเยอะมาก 9,000 ทำงานในด้านของการจัดซื้อเป็น merchandise นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของตัวการขายของบริษัทประดับยนต์แห่งหนึ่งในช่วงนั้นเนี่ยตอนที่ทำงานนะคะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มอยากที่จะทำอย่างอื่นเราก็ เข้าสู่วงการ Forex ก่อนที่จะออกจากงานแล้วมันก็ได้เงินจากกำไรในเรื่องของการเทรด Forex พอลาออกมาเราก็คิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเลี้ยงตัวเราได้แล้วก็ไปสักพักหนึ่งเท่านั้นนะคะก็คือล้างพอร์ตหมดตัวเลย ต้องบอกว่าตอนที่เข้าไปอ่ะเราคิดว่าเรามีความรู้เรื่อง Forex แต่ว่าพอแบบว่าที่เราเสียเรารู้เลยว่าตัวเราเองอ่ะเป็นนักพนันแล้วก็กลายเป็นคนตกงานอย่างสมบูรณ์ประมาณเกือบ2 ปีช่วงที่เราตกงานนะคะเราก็แบบเรียกว่าไม่มีเงินเนาะเราก็ใช้เงินคนอื่นนะคะเวลาแบบใช้เงินคนอื่นแล้วมีหนี้อ่ะมันไม่ได้มีความสุขเชื่อไหมคะว่าตัวพี่เองอ่ะคือแบบ ใช้เงิน100อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ10 วันไข่ไก่1แผง30 ฟองกินวันละ3 ฟองบอกเลยว่าแบบ มันจุดนั้นจริง ที่เริ่มสนใจอาชีพนายหน้านะคะมาจากเพื่อนนะคะที่เขาว่าอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์มาสักพักหนึ่งแล้วเราเห็นเขาแบบทำแล้วแบบได้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าได้เข้าสู่วงการอสังหาเราก็เลยไปหาพวกคลิป YouTube พวกแบบว่าบทความอะไรต่างๆอ่านศึกษาแล้วก็หาคอร์สที่เป็นคอร์สฟรีก็เริ่มจากตรงนั้นค่ะเราก็แบบว่าลองไปเข้า ที่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เขาสอนด้วยแล้วก็ support ด้วยประมาณเป็นปีอะค่ะก็ไม่มีผลลัพธ์เหมือนกัน มันมาจากการที่บางทีอะเรารู้สึกว่าไม่กล้าที่จะคุยกับคนอื่นการที่แบบว่าเราโทรไปขอบ้านขอคอนโดขอที่ดินเขาขายแล้วเขาปฏิเสธคือเป็นโรคของการกลัวการปฏิเสธก็เลยไม่ทำซะเลยเพราะว่าไม่ทำก็ไม่โดนปฏิเสธไงแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเป็นปีจนแบบว่าเงินที่ยืมมาก็หมดใกล้หมดแล้วแล้วเราก็ต้องจ่ายหนี้ด้วย พอมันแบบหลังชนฝาแล้วอะสิ่งที่มันต้องทำอะมันคือแบบตัดสินใจอะค่ะแล้วก็เลยประจวบเหมาะกับที่ว่ามันมีเรื่องของตัวงานขายฝากคล้ายๆกับการปล่อยเงินกู้โดยใช้โฉนดอะค่ะแล้วก็ทำถูกต้องที่กรมที่ดินเราก็คิดว่าแบบดูง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองทำไปทำแบบไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จริงๆอะวิธีการส่งงานขายฝากอะไรเงี้ยคือทางนายทุนนะคะเขาจะมีเหมือนกับข้อมูลที่เขาต้องการอะว่าเป็นอะไรซึ่งเราก็หาข้อมูลให้เขา ตามที่เขาต้องการด้วยความที่เราอะทำเยอะเนาะแล้ววันหนึ่งอะเราส่งประมาณ 3-8 เคสพอเรามองว่าน่าจะได้ผลลัพธ์จากการที่เรายิ่งส่งเยอะยิ่งได้กลายเป็นว่านายทุนปฏิเสธเคสประมาณสัก 50-80 เคสอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ตัวพี่อะได้แบบ feedback จากที่บ้านอะไรเงี้ยบอกว่าไปทำงานประจำเถอะนายทุนน่ะไม่มีจริงหรอกนายทุนเขาไม่ได้มีเงินเขามาหลอกเราแน่ๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือโชคดีมากๆที่ได้คุยกับพี่ท่านหนึ่งที่เขาเป็นนายทุนเนาะก็คือเขาอ่ะ เหมือนกับถามเราอ่ะที่แบบเหมือนตบหน้าเราเลยว่ามุกอ่ะชีวิตอ่ะเป็นแบบเนี้ย นานแล้วหรือยังที่แบบทำแล้วก็แบบไม่ได้แล้วก็เลิกแล้วณวันเนี้ยที่มุกอ่ะไม่รู้ว่ามาถึงตรงก้าวไหนอ่ะของการทำอสังหาแล้วอ่ะก้าวไปให้สุดอ่ะลองดูไหมว่าถ้าเกิดพยายามจนสุดแล้วอ่ะมันอ่ะจะได้ผลลัพธ์ที่อะไร ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาค่ะต้องบอกว่าการทำงานของอสังหาทุกอย่างอ่ะคือเราอ่ะใช้สมองมากขึ้นใช้การวิเคราะห์มากขึ้นก็ทำข้อมูลประมาณหน้ากระดาษ A4 ทำไปประมาณเกือบ200แปลงอะค่ะกว่าจะปิดเคสแรกที่ได้ค่าคอมมิชชั่นแบบเยอะมาก 9,000 แต่บอกเลยว่าเคสนั้นอ่ะมันเป็นโมเมนตัมแรกของการประสบความสำเร็จในชีวิตนายหน้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสามารถที่จะปิดเคสได้แบบในทุกๆเดือนนะคะแล้วก็เราก็พัฒนาจากการเป็นนายหน้าขายฝากแล้วก็กลายเป็นแบบว่านายหน้าขายที่ได้ค่าคอม 3% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องซื่อสัตย์ซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วก็ซื่อสัตย์กับทางเจ้าของรวมถึงกับทาง agent ที่แบบอาจจะมีการ co-agent กันด้วยจะต้องมีในเรื่องของตัวทักษะการสื่อสารตัวเราค่ะสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนเข้าใจกันได้ทั้งสองฝ่ายและการเจรจาโน้มน้าวที่ดีเช่นกันคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดมากๆเลยคือการลงมือทำวันนี้ค่ะถ้าคุณมีทุกคุณสมบัติเลยแต่ว่าคุณไม่ลงมือทำก็จะเหมือนพี่ที่ทำนายหน้าแรกๆปีหนึ่งไม่มีผลลัพธ์มันเกิดจากการที่เราไม่ลงมือทำวันนี้อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะว่าการที่เราเริ่มลงมือทำอะไรแล้วมันเริ่มได้ผลลัพธ์นั่นแหละคือโมเมนตัมของความสำเร็จมันกำลังวิ่งมาหาทุกคนค่ะ โลกมันพัฒนาเนาะเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่มันพัฒนาขึ้นถ้าวันนี้เรามีความรู้ทาง agent นะคะตอนนี้เลยอะและอีก10 ปีอะเราคิดว่ามันจะมีอะไรที่มันพัฒนาได้ดีขึ้นกว่าไหมสิ่งนี้ค่ะที่ทำให้เราไม่หยุดในการที่จะเรียนรู้